10 ข้อคิดเลิกเป็นคนดี แล้วจะมีความสุข 1. คุณไม่จำเป็นต้องฝืนทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ เพียงเพราะอยากให้คนอื่นพอใจ 2. คนเราเกิดมาเพียงครั้งเดียว การยอมอุทิศชีวิตให้คนอื่น ถือเป็นการใช้ชีวิตอย่างไม่คุ้มค่า 3. การเชื่อมั่นในตนเองและมีจิตใจที่แข็งแกร่งจะไม่สั่นคลอนกับความคิดเห็นของคนอื่น 4. หากเรายึดติดกับการเป็นที่ชื่นชอบมากเกินไป สุดท้ายสิ่งที่เรายึดติดจะกลายเป็นแรงกดดันของตัวเราเองในที่สุด 5. ฝึกนิสัยปฏิเสธให้เป็น การใช้ชีวิตในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำเพื่อให้คนอื่นพอใจ มันจะทำให้เราไม่พบความสุขที่แท้จริง 6. เลิกทำตามคนอื่น เมื่อใดก็ตามที่คุณทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเหมือนกับคนส่วนใหญ่ 7. คนที่ตัดสินใจเองไม่ได้ ไม่มีจุดยืนของตนเอง จะถูกครอบงำได้ง่าย ทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดี 8. เลิกกลัวการขัดใจผู้อื่น เพราะเมื่อเราไม่แสดงออก อีกฝ่ายจะไม่มีวันเข้าใจพฤติกรรมของตนเอง ส่งผลให้เขาไม่มีโอกาสได้ปรับปรุงตนเอง และเราก็ต้องพบเจอกับสิ่งที่ตนเองไม่พอใจไปตลอด 9. หากเจอคนที่อยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุข คุณไม่มีความจำเป็นต้องฝืนความรู้สึกตัวเอง คุณควรสร้างระยะห่าง หรือหลีกเลี่ยงที่จะเจอกับคนแบบนั้น 10. คุณต้องเลิกเป็นตัวเองในแบบที่คนอื่นชอบ แต่หันมาเป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองชอบ และคุณจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสบายใจมากขึ้น หากอยากใช้เวลาให้ลึกซึ้งกว่านี้ คุณผู้ฟังสามารถกดซื้อหนังสือจาก LIVE&LEARN Bookstore ผ่านลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หนังสือทุกเล่มผมตั้งใจคัดเลือกมาให้ และอยากให้คุณได้อ่านสักครั้ง เพราะหนังสือเพียงหนึ่งเล่มอาจเปลี่ยนชีวิตคุณ